สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เผยคำพูดคุณยายมารศรีวัย 101 ปี ถามลูกสาวอ้อยจิระวดีทำเอาหลายคนน้ำตาซึม ต้องบอกเลยว่าสำหรับคุณพ่อคุณแม่หลายท่าน คงจะรู้จักกันดีสำหรับคุณยายมารศรีอิสรางกูลณอยุธยา โดยคุณยายมารศรีนั้นเป็นคนจังหวัดปราจีนบุรี และเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นดาราตลกจำอวด โดยปัจจุบันคุณยายมารศรีอำลาวงการบันเทิงไปอย่างถาวรแล้ว เนื่องจากอายุที่เพิ่มมากขึ้นทำให้มีผลต่อการจำบท แต่หลายๆ ครั้งที่คุณยายมักจะบอกว่าอยากกลับมาแสดงละครอีกครั้ง แต่ปัจจุบันคุณยายมารศรีก็ยังแข็งแรงขึ้นมากๆล่าสุดทางอ้อยจิระวดีโพสต์คลิปล่าสุดคุณยายมารศรีพร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า 101 เริ่มหูไม่ได้ยินแล้ว แต่ยังคุยรู้เรื่องทานได้เดินได้ แค่นี้ลูกหลานก็สบายใจจ้า แต่งานนี้กลับทำเอาคนฟังน้ำตาซึมเผยคำพูดคุณยายมารศรีวัย 101 ปีถามลูกสาวอ้อยจิระวดีว่า เดี๋ยวนี้เรากอดกันไม่ได้แล้วเหรอโดยทางด้านอ้อยจิระวดีเลยต้องรีบอธิบายให้ฟัง ว่าเนื่องจากด้วยโควิดไม่อยากเข้าใกล้กลัวคุณแม่จะติด แต่คุณยายก็ดูเหมือนจะยังไม่เข้าใจ โดยทำเอาทางด้านชาวเน็ตถึงกับเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าพูดใต้แมสคุณแม่เลยยิ่งฟังไม่ค่อยออกค่ะ เดี๋ยวนี้เรากอดกันไม่ได้แล้วเหรอ ได้ยินแล้วใจแป้วเลยค่ะ ขอให้คุณแม่แข็งแรง ขอให้โควิดหายไปจากโลกนี้ไวๆ คุณแม่จะได้ไปไหนมาไหนได้ใกล้ชิดได้กอดลูกหลานค่ะ อีกท่านบอกว่าคุณยายคงไม่เข้าใจเหตุผลอะค่ะแต่อยากกอดน่ารัก ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงค่ะ อีกท่านบอกว่าโถคุณยายเรากอดกันไม่ได้แล้วเหรอ หนูฟังแล้วเจ็บจี๊ดเลยค่ะ ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นขวัญกำลังใจให้ลูกหลานไปนานๆนะคะ เป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณครับ